ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Franchise ขายดี คลิกเซอร์วิสผู้นำอันดับหนึ่ง Franchise ร้านสารพัดบริการที่รวบรวมหลากหลายบริการไว้ในที่เดียว และเราเป็นเครือข่ายรับส่งพัสดุด่วนให้กับสองพันธมิตรชั้นนำ คือบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และ Kerry Express ให้บริการส่งพัสดุทั่วไทยและทั่วโลก มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศ สนใจลงทุนโทร ศูนย์หกสาม เก้าหกห้า หกเก้าหกห้า ศูนย์แปดหก ศูนย์เก้าหนึ่ง หกแปดเจ็ดสอง ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง แปดหนึ่งหกสอง CoCoICHIBANYA แฟรนไชส์ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น เมนูเดียวยอดขายกว่า สองหมื่น ล้านบาท ถ้าหากได้เอ่ยถึงร้านอาหาร CoCoICHIBANYA เชื่อได้ว่าคนไทยหลายๆคนน่าจะต้องรู้จักเป็นอย่างดี และหลายคนอาจจะเป็นขาประจำของร้านอาหารแห่งนี้อยู่ก็ได้ เพราะเป็นร้านแฟรนไชส์ข้าวแกงกะหรี่จากญี่ปุ่นที่มีมากกว่า ยี่สิบแปด สาขาในไทย แต่เชื่อหรือไม่ว่าแฟรนไชส์ร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมีจำนวนสาขามากที่สุดในโลกกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย สาขา ทั้งในประเทศญี่ปุ่นและทั่วโลก มีการนำเสนอเมนูที่หลากหลายและสร้างสรรค์ในรูปแบบความอร่อยเลือกได้ โดยลูกค้าสามารถที่จะเลือกสรรและผสมผสานข้าวแกงกะหรี่จานโปรดในแบบฉบับเฉพาะตัว โดยเลือกได้ตั้งแต่ปริมาณข้าว ระดับความเผ็ด ชนิดของน้ำซอส ท็อปปิ้งต่างๆ ที่มีให้เลือกกว่า สามสิบ ชนิด รายการอาหารทุกชนิดผ่านกระบวนการคัดสรรวัตถุดิบที่มีทั้งคุณภาพ สดและสะอาด เพื่อข้าวแกงกะหรี่ที่มีรสชาติหอมอร่อยในสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆด้วยความที่เป็นมืออาชีพของเจ้าของร้านแฟรนไชส์อย่าง มุเนสุกุและภรรยา ในด้านการทำข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น CoCoICHIBANYA ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย ทั้งในประเทศญี่ปุ่นและในต่างประเทศ ความสำเร็จได้การันตีด้วยยอดขายกว่า สองหมื่น ล้านบาท จนถูกขนานนามว่าเป็น The House of Japanese Curry หรือบ้านแกงกะหรี่แห่งญี่ปุ่น แล้วอยากรู้กันหรือไม่ว่าแฟรนไชส์ร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมีความเป็นมากันอย่างไร ทำไมถึงได้รับความนิยมจากลูกค้าทั่วโลก และมีจำนวนสาขามากที่สุดในโลก วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม จะขอนำข้อมูลจากที่พอหามาได้นั้นมาเล่าให้ฟังกันค่ะ จากร้านกาแฟสู่ร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ในบรรดาร้านข้าวแกงกะหรี่ของญี่ปุ่น ที่ได้รับความนิยมจากลูกค้ามีอยู่ด้วยกันถึง สาม แบรนด์ได้แก่ ร้านเคอรี่โนแชมเปี้ยนมีจำนวนสาขา สิบ กว่าแห่ง ร้านโกโดเคอรี่มีประมาณ แปดสิบ สาขา และร้าน CoCoICHIBANYA ที่แปลว่าที่นี่อร่อยที่สุด มีจำนวนสาขา หนึ่งพันสี่ร้อย สาขาทั่วโลก ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นที่มีสาขามากที่สุดในโลกอีกด้วย มุเนสุกุ โทโคจิ เจ้าของร้านและผู้ก่อตั้งธุรกิจ CoCoICHIBANYA บอกว่าความสำเร็จของร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอยู่ที่ลูกค้าเป็นอันดับแรก ถัดมาก็เป็นพนักงานและคู่ค้า เดิมทีมูเนซุกุทำธุรกิจร้านกาแฟเล็กๆในเมืองนาโกย่าอยู่ในทำเลที่ไม่ค่อยดีนัก แต่เขาเชื่อว่าหากมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำเพื่อลูกค้า และแสดงความรู้สึกขอบคุณจากใจจริง ลูกค้าก็จะกลับมา เขาจึงตกแต่งร้านด้วยการนำกระถางต้นไม้มาตั้งหน้าร้าน เพื่อสร้างความสดใสในตอนเช้า ทุกเช้าเวลาที่ทำความสะอาดร้าน เขาจะกวาดบริเวณรอบๆร้านด้วย สมัยนั้นเจ้าของร้านกาแฟส่วนใหญ่จะนั่งสูบบุหรี่และอ่านหนังสือพิมพ์เพื่อรอลูกค้า หากเลยช่วงพักเที่ยงพนักงานก็จะมานั่งกินข้าวในร้าน แต่มูเนซุกุไม่ทำเช่นนั้น ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้าร้านเขาจะยิ้มแย้มต้อนรับอย่างเต็มที่ เพียงแค่เห็นลูกค้าไกลๆกำลังจะเดินมาที่ร้านก็รีบบอกภรรยาว่าลูกค้ากำลังจะมาที่ร้านแล้วนะ เขาไม่เพียงแต่ให้การต้อนรับลูกค้าด้วยตัวเอง เขายังสอนพนักงานในภายหลังอีกว่า จงต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้ม และปรบมือในใจ ทุกครั้งที่ลูกค้าเดินเข้าร้าน มุเนสุกุมุ่งมั่นในการบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ ถึงขั้นสอนพนักงานเสิร์ฟว่า เวลาเสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้า ต้องเลื่อนโถน้ำตาลมาใกล้ๆ และเปิดฝาให้ลูกค้าหยิบได้ง่ายขึ้น และความมุ่งมั่นในการบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ จึงทำให้ร้านกาแฟของมูเนสุกุและภรรยาของเขามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่น่าแปลกใจเท่ากับเมนูที่ลูกค้าให้ความนิยมมากที่สุดนั่นก็คือ แกงกะหรี่ที่ภรรยาเขาเป็นคนทำแม้ว่าจะใช้วัตถุดิบธรรมดา และก้อนกะหรี่สำเร็จรูปที่มีขายตามร้านทั่วไป แต่ลูกค้ากลับชอบมาก เมื่อมูเนสุกุและภรรยามองเห็นถึงช่องทางการเริ่มรายได้ ด้วยการให้บริการส่งถึงบ้าน ก็มีลูกค้าโทรมาสั่งเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นเขาและภรรยาจึงเชื่อมั่นว่าข้าวแกงกะหรี่ที่ภรรยาเขาทำจะกลายเป็นเมนูยอดฮิตอย่างแน่นอน ขายข้าวแกงกะหรี่อย่างเดียวก็รวยได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เขาและภรรยาจึงเปิดร้านอาหารขายแค่แกงกะหรี่อย่างเดียวในเมืองนาโกย่า โดยตั้งชื่อว่า CoCoICHIBANYA ที่แปลว่าที่นี่อร่อยที่สุด ปัจจุบันมีจำนวนสาขา หนึ่งพันสี่ร้อย สาขามากที่สุดในบรรดาแฟรนไชส์ร้านอาหารแกงกะหรี่ในญี่ปุ่นหลังจากเปิดร้านขายแกงกะหรี่ก็ได้รับความนิยมจากลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมุเนสุกุและภรรยาจึงต้องเปิดสาขาแห่งที่สอง โดยช่วงสองวันแรกมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าเต็มร้านก็ว่าได้ แต่พอวันที่สามกลับไม่มีลูกค้าเลย เขาและภรรยาจึงกลับไปนั่งฟังเสียงลูกค้าอีกครั้ง ลูกค้าบางคนบ่นว่าแกงกะหรี่ไม่ร้อนเลย หรือมันทอดเกรียมเกินไป จากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้มูเนสุกุและภรรยาต้องกลับไปมองในมุมของลูกค้า ทำความสะอาด ปรับปรุงใบพัด ระบายอาหารใหม่ แล้วทำให้เขาและภรรยารู้ว่า ถ้าพวกเขาทำยอดขายได้ดีตั้งแต่วันแรก ก็จะทำให้พวกเขาอาจไม่ได้มองในมุมของลูกค้าเลยก็ได้ แม้จะเปลี่ยนจากร้านกาแฟมาเป็นร้านข้าวแกงกะหรี่ มูเนสุกุและภรรยาก็ไม่เคยลืมความรู้สึกดีใจ เมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการในร้าน ไม่เคยลืมความรู้สึกขอบคุณที่มีต่อลูกค้า และยังคงมุ่งมั่นให้บริการลูกค้ากันอย่างดีที่สุด ลูกค้าสำคัญที่สุดของร้านอาหาร หลักในการบริหารจัดการร้านอาหาร CoCoICHIBANYA ของมุเนสุกุ จะมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านเป็นอย่างมาก เขาและพนักงานทุกคนจะมอบรอยยิ้มให้กับลูกค้ากันอย่างสม่ำเสมอ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นลูกค้าต้องรับแก้ไขในทันที โดยมุเนสุกุจะยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ลูกค้าที่เข้ามาในร้านสามารถเขียนไปรษณียบัตรเกี่ยวกับคำแนะนำ ข้อเสนอแนะ รวมถึงร้องเรียนปัญหาต่างๆ เข้ามายังร้านได้ ปัจจุบันร้าน CoCoICHIBANYA ทุกสาขาจะมีไปรษณียบัตรสำหรับให้ลูกค้าแสดงความคิดเห็นวางอยู่ โดยทุกเช้ามุเนสุกุจะมาถึงร้านประมาณตีห้าถึงหกโมงเช้า และใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในการนั่งอ่านไปรษณียบัตรที่ถูกส่งมายังบริษัทกว่าวันละ หนึ่งพัน ฉบับข้อคิดเห็นที่ให้เป็นประโยชน์หรือปัญหาที่ควรปรับปรุงมุเนสุกุจะรีบสั่งการทันที หากวันไหนอ่านไปรษณียบัตรไม่ครบ เขาจะเก็บเอาไปอ่านที่บ้านอีกด้วย แม้ว่าค่าใช้จ่ายในการให้ลูกค้าส่งคำแนะนำ ข้อเสนอแนะต่างๆทางไปรษณียบัตรจะเป็นการลงทุนมหาศาล แต่มุเนสุกุก็มีความยินดีในการลงทุน เพื่อต้องการปรับปรุงร้านและอาหารให้ดีที่สุด เติบโตไปด้วยกันกับแฟรนไชส์ซี แต่ก่อนนั้นครอบครัวของมุเนสุกุยากจน กว่าจะประสบความสำเร็จได้ล้วนแต่มีคนอื่นช่วย โดยเฉพาะลูกค้า คู่ค้า พนักงาน ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ปรารถนาความร่ำรวย แต่อยากให้คนอื่นดีใจ อยากให้คนอื่นมีความสุข อยากให้คนอื่นรู้สึกโชคดีที่มีคนแบบเขา แต่ในวันนี้เขาพูดได้อย่างเต็มปากว่า ความสำเร็จในการทำธุรกิจร้านข้าวแกงกะหรี่อยู่ที่ลูกค้า ซัพพลายเออร์ รวมถึงพนักงานทุกคน เพราะคนเหล่านี้เป็นหัวใจสำคัญทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ สำหรับเรื่องของการซื้อแฟรนไชส์นั้น มูเนสุกุจะไม่เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์และเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย แต่แฟรนไชส์ซีจะต้องซื้อวัตถุดิบจากบริษัทของเขาเท่านั้น เพราะมูเนสุกุต้องการให้แฟรนไชส์ซีมีรายได้ มีกำไร และรู้สึกว่าธุรกิจนี้ดีจริงๆ จุดเด่นของระบบแฟรนไชส์ร้าน CoCoICHIBANYA มุเนสุกุจะตั้งเงื่อนไขไว้ว่า ผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์จะต้องเข้าไปเป็นพนักงานบริษัทก่อน บริษัทจะสอนและฝึกอบรมทุกเรื่อง ตั้งแต่วิธีการทำแกงกะหรี่ ความใส่ใจในลูกค้า วิธีการบริหารจัดการลูกน้องและสาขา เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมให้กับผู้ซื้อแฟรนไชส์ได้มีทักษะทางธุรกิจที่จำเป็น และเมื่อออกไปตั้งร้านของตัวเอง โดยปกติผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์จะต้องเป็นพนักงานบริษัทประมาณ ห้า ปี อย่างเร็วสุด สอง ปีเท่านั้น นอกจากนี้ระบบแฟรนไชส์ร้าน CoCoICHIBANYA มีชื่อว่า Bloom System มาจากการตั้งใจที่จะทำให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์สามารถเติบโตและเบ่งบานได้ในอนาคต เรียกได้ว่ามีการฝึกอบรม สอนพนักงานให้ออกไปเป็นผู้บริหารอย่างแท้จริง ธุรกิจร้านอาหารแข่งเดือดในญี่ปุ่น อยู่รอดเกิน สิบ ปีปรมาจารย์ ในประเทศญี่ปุ่นธุรกิจร้านอาหารมีการแข่งขันกันสูงมาก เห็นได้จากร้านอาหารที่อยู่ได้เกิน สอง ปี มีอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านที่อยู่เกิน สาม ปี มีอยู่เพียง สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้านอาหารที่อยู่เกิน สิบ ปี มีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ แต่ในกรณีของร้าน CoCoICHIBANYA อยู่มาจนถึงปัจจุบัน สี่สิบ ปี ถือได้ว่าเป็นผลลัพธ์ของการฝึกอบรมให้พนักงาน และสามารถออกไปทำกิจการของตัวเองได้อย่างมั่นคงยั่งยืนเรื่องราวของมุเนซุกุและร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น CoCoICHIBANYA สะท้อนให้เราเห็นว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จจะอาศัยทักษะของคนคนเดียวไม่ได้ จำเป็นจะต้องพึ่งพาคนอื่น พึ่งพาลูกค้าจึงจะประสบความสำเร็จ จะเห็นได้ว่ามุเนซุกุเป็นเจ้าของธุรกิจที่ไม่ได้ต้องการประสบความสำเร็จ แค่อยากให้คนจำนวนมากมีความสุขเพียงเท่านั้น ในขณะที่ผู้บริหารบางคนเริ่มประสบความสำเร็จ พวกเขากลับลืมว่าทำไมเขาถึงทำธุรกิจ ลืมขอบคุณและคิดถึงลูกค้า คู่ค้าตลอดจนพนักงาน และยังหลงมัวเมาไปกับลาภยศ งานเลี้ยงสังสรรค์ และการพักผ่อนหย่อนใจ เพราะการทำเช่นนี้จะไม่นำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน อย่าลืมธุรกิจอย่าลืมความรู้สึกของตัวเอง และขอบคุณลูกค้า จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนญี่ปุ่นจะเคยเห็นมุเนซุกุ มักจะกล่าวขอบคุณคนอื่นๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า คู่ค้า และพนักงาน เพราะเขามองว่าธุรกิจจะเติบโตได้นั้นมาจากความสามารถของเขาเพียงคนเดียวไม่ได้ แต่มาจากความช่วยเหลือของผู้อื่นด้วย เขาจึงดูแลลูกค้า พนักงาน และผู้ซื้อแฟรนไชส์เป็นอย่างดี
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ